ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องแท็กเตอร์ คลิปนี้จะเป็นตำลาวเด้อค่ะเด้อวันพุธวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด แม่น้องดามาขอเลขกับน้องแท็กเตอร์น้องแท็กเตอร์จับให้แล้วสองตัวหางเดียวไปค่ะ ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ ว่าน้องเพิ่นให้เลขตัวใด เบิ่งไปชมเลยค่ะเด้อจ้าแม่แม่ เอฟ ซี มือนี้มาตามน้องแท็กเตอร์มาน้องแท็กเตอร์คือนอนกับแมวค่ะแต่น้อแมวกับคนคือนอนเฮียงกันใส่หลายอยู่นี่ คือนอนเฮียงกันใส่หลายอยู่แมวกับคน มาหาน้องแท็กเตอร์เด้อพี่น้องมื้อนี้ตำลาวเด้อค่ะเด้อ เมื่อวันจันทร์บ่ได้มาหาสัมแท็กเตอร์เอ้ยยาก ก็เลยมามื้อนี้แหละ
อยากอารมณ์เสีย
ยาก <laughs> ยาก มันยากลูกเอ้ย
สิแหละ เอฟ ซี ว่าคือหัวพากันหัวกับหัวแล้วเว้าให้หัวกับหัวนั่นล่ะเนาะ มันทะยาแล้วบ่เว้าให้หัวนี่
แต่ละมือแต่ละเว้นแต่เรื่องแต่ละ แท็กเตอร์มื้อนี้แม่จะมาขอเลขลาวด้วยลูกวันนี้วันพุธวันที่ยี่สิบสี่ เอาแม่นๆได้อลูกเด้อ ไอ้ให้เขาเอาให้เขาสาเขาเลยดูป้าแม่น้องดาวเอาเงินมาให้น้องแท็กเตอร์บักหลายหมื่นนึงมึงสิดู
เอออย่าให้เขาดูถูกกันหลายเด้
อืมให้เขาดูถูกคักหลาย
อืม เออแป้งมัน เอาหอบเงินมาให้น้องแทรกเตอร์ได้ฝากทวนๆก็ว่า
เออ เออฝากธนาคารหมู่นะ
อืม
ว่าได้หัวเนาะแม่เนาะแต่ละมือก็ได้
อืมซีเรียสไปเฮ็ดหยัง
เออ
แก่เร็ว
แม่นจ้ะ
นักสมอง
เสียเสียสุขภาพจิตมาจ้ะ
อีหลีเด้แป้งแม่แม่ทุกข์อยู่ว่าแพ้แต่ว่าแม่ทำแบบ
อืม
แบบพอเพียงกันไหม
จ้า
มีหยังก็กินไป
อืม
ทะเยอทะยานมันก็มีไปบ่ได้แม่แป้ง
จ้า เด้อค่ะมื้อนี้มาหาน้องแท็กเตอร์มาแล้วพี่น้องเห็นคุณยายเพิ่นไปขุดกระปูเด้อจะให้เบิ่งเลยจ้ะนี่ นี่ค่ะไปเด้อพี่น้องหอยนี่ หอยของคุณยายเพิ่นไปอัน นี่พี่น้องโอ้หอยเวียนบ่จ้ะนี่
หอยเวียน
เออ หอยเวียนเด้อค่ะเด้อนี่ แล้วก็มีกระปูพร้อมพี่น้องนี่ ปูนานะคะ ปูนานี่ ปูนาโอ้ยคุณยายบายนี่สุดยอดจริงๆพี่น้องโบยูโบเศร้าเลย ดุมันขยันเลย นะปูตัวเป็นๆนะคะ ปูนี่คือสิมันเนาะแม่เนาะ
มันมันค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปูอัน ปูบ้านเฮาปูนาเดี๋ยวจะให้น้องแท็กเตอร์จับเด้อค่ะเด้อแท็กเตอร์แม่นๆเด้อลูกเด้อ
วางก่อนลูกวางก่อนลูกละคำ คำแพงอีแพง
อาบน้ำเด้อบ่ครับฮะ
อาบต้องว่านนี่แหล้ว
อืม นี่เด้อครับจะให้น้องเพิ่นจับให้
อาบแล้ว อาบทุกขี้ไข่กัน
จับสองตัวเด้อลูกเด้อ
เอาทีละอันลูก
เอาเถอะละอันลูก
วันนี้อะ
เอาทีละอัน
แล้วแต่บักลาตัวใดสิออกเอาคักเด้อตัวใดสิออก ใช่ลูก เอาตัวยาวๆเพิ่นวะ นี่เด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี สามเออหมัวเหมียวก็อยากเข่ากล่องน้ำพี่น้องเลย ตัวสามนะคะเด้อหนึ่งสาม
เดี๋ยวสิคาบติมันคาบเลขให้นนทยาพุ่นเด้
เอ๊สิคาบเลขติลูกเอ้ย
มันคาบให้นนทยาสามตัว
ปุ่นอ่ะป้าแมวคาบเลขนะ อ่าตัวที่สองมาค่ะครับ
เอาตัวอีกตัวเดียวลูกอีกอันเดียว
ครับอุ้ยจับไว้อย่างนี้ได้พี่น้องสงสัยสิเข่ากับคักแล้วมาแรงนี่ อ
มีสีมันก็ได้
ื มอย่าเข่ากล้องพี่น้องเอ้ยตัวเหมียวนี่ก็ได้
สีสวัสดิ์นะ
สามเก้า
อืม
สามเก้าป้าวันจันทร์ออกสามหกบ่แน่เด้เด็กมันสิบ่ไปบ่มาจ้ะจ้ะ
แม่มันวนๆเวียนๆคือ
แม่น
คือหกสอง
คือหกสองสองหกเลย เลขคือมาตัวเก้าแต่
อืม
เพิ่นยิบให้สามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ถามเพิ่นบนนั่นล่ะ
บนหรือล่างลูกสามหรือเก้านี่บน
อืม
สามเก้าเน้นบนเด้อค่ะเด้อ ยังได้แต่การสามหกว่ามันออกหกสามโมแน่มันอาจจะเป็น
แม่นแม่น
สามหกก็ได้โมแน่นอนได้เลข
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ ให้มีโชคมีลาภไปเด้อน้องแทรกเตอร์สามเก้าเน้นบนน้องคนวะ แล้วนี่ก็สิไปซื้อกับเขาเลยนะเต็กเอ้ยคำนะ
ฝาก
เน้นบน
ฝากไอ้แป้งซื้อเลขนะไป
จ้ะ นี่เด้อค่ะน้องของน้องแท็กเตอร์มือนี่ตำลาวเด้อค่ะเด้อคลิปนี้จะเป็นตำลาวน้องแท็กเตอร์
หืม
มื้อนี้วันพุธ วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดน้องแท็กเตอร์จับให้แม่น้องอดา
มาม่า มาม่าสามห่อ
สามเก้าตัวเดียวหางเดียวเน้นบนเด้อค่ะเด้อ มีเฮ่บลูกแมลงเห่าเนอะ แท็กเตอร์เอ้ย มีเฮ่บลูก มีเฮ่อยู่คนเรามีเฮ่อยู่เด้อค่ะ น้องแท็กเตอร์ให้ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง น้องแท็กเตอร์จับตัวแรกให้แม่น้องดาสามตัวที่สองเป็นเก้า เพิ่นว่าเน้นบนเด้อแม่แม่ เอฟ ซี สามเก้าเน้นบน นี่เด้อค่ะเด้อ น้องแท็กเตอร์ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดวันพุธเด้อค่ะเด้อตำลาวคลิปนี้ไปกินตำลาวเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอให้แม่ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องแท็กเตอร์นะคะสองตัวหางเดียวสามเก้าตัวกันคือสามหกนะคะ น้องเพิ่นให้เลขบ่หลายเด้อค่ะมื้อนี้
เอาแป้งเขียนเอาเขียนไว้แม่สิฝากเขียนใส่อันอื่น
จ้า น้องแท็กเตอร์ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
กลับกลับน้ำแล้วก็
จ้า
ตัวละห้าบาทได้บ่วะ
ได้จ้ะ
ห้าบาท
นี่เด้อค่ะน้องแท็กเตอร์ก็ว่าจังซี่แหละ จักโมงจะเข้าบ้านเนี่ยบัดนี้
หืม
จักโมงพาเพิ่นเข้าบ้าน
หกโมงแลง
เออหกโมงแลงก็พาเข้าบ้าน
อืม
เพิ่นนอนดึกบ่แม่
เด็กเล่นโทรศัพท์จนแบตหมดพุ่นละสี่ทุ่มกว่า
อ๋อ
สี่ทุ่มกว่า
อืม
สี่ทุ่มกว่าแต่ว่าคุมถูขี้ไคลกันมาเทิงร้องกากกาก
เออป้าหล่อได้เหมือนจะอาบน้ำเพิ่นอาบน้ำยัง
อั่น
คุณยายถ
สกูปรกหลาย อั่น
อืม
นั่น เลาหนาวเป็นแหมแป้งอาบโดนหลายก็เหลือโตน
แม่นจ้ะ
บัดนี้เทิงถูเทิง โอ๊ย เทิงฟ้าว ย้านเลาหนาวคักหลายถูก็บ่ได้ถูดี
จ้ะ
เอาจ้าง เลือดบ่ดี
เด้อพี่น้องเพิ่นก็นอนนอนจนแล้วหกโมงแลงจังได้เข้าบ้านเด้อค่ะเด้ออ้าวขอให้ เอฟ ซี ถือเลขเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อแลงเด้อลูกเด้อให้ เอฟ ซี ถือเลขแล้วบักหลาสามเก้าตรงๆเด้อลูกครับนะฮะขอบคุณน้องแทรกเตอร์หลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องแทรกเตอร์นะคะคือเป็นเบี้ยยาเด้อค่ะเด้อนี่เบี้ยยาเต็มเลยนะ
ยากีด
ยาจี๊ดพี่น้องเพิ่นจะไปปลูกเบี้ยยามีฮอดไข่บี้ <laughs> มีฮอดไข่พี่ไข่ไข่
ยากีดไข่
งามคักเนาะจ้ะเนาะ
จับขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนะ
อืม
จับขึ้นให้เขาดูหน่อยสิอันนี้เขาเรียกยาสูบใบยาสูบ
ป้างามคักเลย
ชาวไร่ยาสูบมาเด้อพี่น้องมาปลูกยากีด
ของ อืมของแม่เอแม่จ้ะของแม่เอนั่นของเพิ่นน่ะบ่งามปานนี้เลยของแม่เอหั่นน้อยๆป้าได้สิปลูกเบิดว่าจ้ะนี่เพิ่นปลูกยาจี๊ดเด้อค่ะเด้อผู้ในตะกร้านี่แม่นเบิดเลยค่ะนี่มองแวบๆนี่คือเป็นอัน
จะคิดว่าเป็นผักนะ
เป็นผักหรือว่าเป็นผักพวกผักกาดผักหยังไหมจ๊ะอันนี้คือยาจี๊ดเด้อค่ะเด้อนี่
พืชเศรษฐกิจค่ะ
สุดยอดเลยขยันจริงๆคนต่างจังหวัดเนี่ยคนต่างจังหวัดนี่สุดยอดจริงๆหาแต่แนวเห็ดแล้วเขาแล้วหายแล้วหน้าแล้วก็มาเห็ดแต่อันนี้เนาะ
พ่อไปแล้วเลยลูกเลยตัดอ้อยยกพ่อแบกอ้อยขึ้นยืดเดี๋ยวเขาไปเอาเบี้ยยากัน
เอ อ อ้อยไก่เห็ด
ไปไปท้ายไปนี่ตัดอ้อยไป
<laughs> อ้อยไก่เห็ดแล้วเขาแล้วหน้าแล้วเอ็ดอ้อยปลูกหญ้าอีกป้าสุดยอดสุดยอด
ตั๊กแตนก็เลี้ยงนะคะใครสนใจปีใหม่ไปเที่ยว
<laughs>